ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินฺธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้ก็จะ นำ ผู้ที่ได้สำเร็จพระโสดาบัน ที่ชัดเจนที่สุด มาให้ท่านทั้งหลาย ได้รู้เรื่องของท่านผู้นี้ ท่านผู้นี้คือ นางวิสาขามหาอุบาสิกา การได้สำเร็จพระโสดาบันนั้นเรียกว่า พระอริยบุคคลชั้นต่ำ ชั้นต่ำสุดเรียกว่าพระโสดาบัน พระโสดาบันนั้นมีการละ สิ่งที่สำคัญได้สิ่งหนึ่งที่ เป็นที่วิตกทุกข์ร้อนสำหรับผู้ที่ทำสมาธิทั้งหลาย คือสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐินั้นเป็นตัวที่แสดงให้เห็นว่าคนที่ ยังมีสักกายทิฏฐินั้นจะสำเร็จเป็นอริยบุคคลไม่ได้ อะไรที่เรียกว่าสักกายทิฏฐิ สักกายทิฏฐินั่นคือการถือตัวถือตน เรียกว่าเราเนี่ยดีกว่าคนอื่นเราได้สำเร็จแล้ว ด้วยเหตุที่ เพียงว่าเห็นนิมิตหรือว่าเห็นแสงสว่างหรือว่าเห็นอะไรก็เข้าใจว่าสำเร็จแต่ว่าเมื่อสำเร็จแล้ว ก็ถือตัวถือตนว่าเรานี่ใหญ่กว่าเพื่อนใครจะมาสู้เราไม่ได้เรานี่ใหญ่จริง ในที่สุดก็เลยไม่ได้สำเร็จอะไร เพราะฉะนั้นเมื่อเราจะรู้จักว่านางวิสาขานั้นได้สำเร็จพระโสดาบันแต่เมื่ออายุเท่าไหร่ เธอได้สำเร็จเมื่ออายุ7 ขวบท่านทั้งหลาย ลองคิดดูว่าคนอายุ7 ขวบเนี่ยยังไม่เดียงสา เรียกว่าเด็กแท้ๆสำเร็จพระโสดาบันได้ยังไง แล้วการไปสำเร็จพระโสดาบันนั้นก็ไปฟังธรรมพระพุทธเจ้าเพียงคำเดียว แล้วนางก็ได้สำเร็จเธอก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน พระพุทธเจ้าก็รับรองว่าจะสำเร็จพระโสดาบัน หลังจากที่เธอเป็นสาวแล้วเธอก็ได้แต่งงาน การแต่งงานของเธอนั้น ก็เป็นเรื่องที่แปลกอยู่ เธอเป็นชาวพุทธแต่ว่าไปแต่งงานกับ คนที่อยู่นอกศาสนาเป็นพวกนิครน อย่างนี้ แต่ว่า คำว่าที่จะแต่งงานซึ่งกันและกันนั้น มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าปุเพนะสันนิวาเสนะปัจจุปนะหิเตนวาเอวันตังชายเตเปมังอุปลังวะยโถตะเก คนที่จะรักใคร่ซึ่งกันและกันนั้น และจะต้องเป็นคู่ผัวตัวเมียอะไรต่างๆเหล่านี้ ซึ่งกันและกัน ก็ จำเป็นที่จะต้องมีปุเพสันนิวาสเคยเป็นสามีภรรยากันมาเก่า และ การที่เป็นเช่นนั้นได้นั้นท่านว่ามีการที่อุปการะกันในปัจจุบันและได้มีการเคยอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่อดีตชาติ นี่ทีนี้เมื่อเธอแต่งงานแล้วเธอก็ต้อง ไปอยู่กับบ้านสามี และ เธอนั้นเป็นลูกของเศรษฐีแล้วก็มีเงินมหาศาล ซึ่งในสมัยนั้นไม่มีใครเรียกว่าเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่ง เพราะว่าปู่ ของเธอนั้นชื่อว่าเมนทกาเศรษฐีเป็นเศรษฐีที่มีเงินนับไม่ถ้วน เมื่อนางวิสาขาแต่งงานแล้วเนี่ย พ่อของนางวิสาขาเนี่ยก็จะให้เงินไปพอเพียงที่จะใช้ไม่ต้องไปเอาของสามีใช้ เจ้าพ่อข้าแต่งผมอย่างเดียว ในคัมภีร์กล่าวว่าปีหนึ่งใช้ถึง125 ล้าน เพื่อที่จะเพียงแค่ค่าน้ำหอมเท่านั้น และตอนต่อมาเนี่ยเมื่อวันที่จะเกิดเหตุใหญ่ก็คือว่า มีพระ ไปบิณฑบาตขณะที่เธอกำลังปฏิบัติ พ่อสามีอยู่ กำลังรับประทานอาหารพระท่านก็ยืนแล้วยืนอีก นางก็ขยับตัวให้ พ่อของสามีนั่นเห็นแต่พ่อสามีก็ทำเป็นไม่เห็น นางก็จึงได้ บอกแก่พระภิกษุองค์นั้นบอกว่าขอโปรดสัตว์ข้างหน้าเถิดค่ะเพราะว่า พ่อสามีของเขาของฉันนี่เขากินของเก่า เท่านั้นเอง พ่อของสามีก็โกรธทันทีว่าหาว่านางวิสาขาด่า ว่าตัวของตนกินขี้คำว่ากินของเก่าก็คงหมายความว่ากินขี้ จึงมีการไล่นางวิสาขา ออกบอกว่าลูกสะใภ้คนนี้จะไม่ได้ปักจัด นางวิสาขานั้นน่ะได้สำเร็จพระโสดาบันแล้วนี่เขาจะมีพลังอำนาจ หรือเรียกว่าจุดพลังอำนาจหรือเรียกว่ามี พลังจิตที่แข็งแกร่ง เขาจะไม่โกรธง่ายเขาจะไม่มีการถือตัว ตามปกติแล้ว พ่อสามีนะมีเงินเพียงแค่800 ล้านเท่านั้น ส่วน นางวิสาขานั้นมีเป็นไม่รู้นับเป็นแสนล้านที่เอาไปใช้ ก็ต่างกัน นางก็ มีจิตใจที่มีเมตตาและมีจิตใจที่มีพลังจิต นางก็ไม่ได้หุนหันพลันแล่น นางก็มีสติไม่ พยายามที่จะเรียกว่า ถือตัวเรียกว่าสักกายทิฏฐิตัวนี้ได้ปลดไปแล้ว เพราะฉะนั้นนางวิสาขาจึงได้พูดกับพ่อของสามีว่า ท่าน จะไล่ข้าพเจ้าออกเนี่ย ท่านมีเหตุผลอะไร ทางฝ่ายพ่อสามีก็บอกว่าก็มึงอยากพูดว่ากูกินเข้เนี่ย กูก็ต้องไล่มึงละ นางวิสาขาก็จึงบอกอธิบายให้ฟังว่าที่ว่ากินของเก่านั่นนะคือกินบุญเก่าไม่ใช่กินขี้เพราะฉะนั้นน่ะฉันไม่มีความผิด แต่ฉันเองเนี่ยฉันเป็นพุทธถ้าหากว่าฉันไม่ได้ทำบุญฉันก็คงอยู่ไม่ได้ ทางฝ่ายพ่อสามีก็ตกใจเพราะว่า ผู้ที่เป็นลูกสะใภ้รูปสวยรวยทรัพย์ก็หาไม่ได้แล้ว ก็จึงอ้อนวอนนางวิสาขาให้อยู่ นางวิสาขาก็เลยบอกพ่อสามีว่าฉันต้องทำบุญและฉันก็จะต้องนิมนต์พระพุทธเจ้า มาเสวยที่นี่ พ่อสามีก็บอกว่าตามใจ นางก็ได้อาราธนาพระพุทธเจ้าและพระสงฆ์500ไป ฉัน ภัตตาหารที่บ้าน เมื่อพระพุทธเจ้าได้เสด็จไปแล้ว นางก็ได้เชื้อเชิญแขกเรือต่างๆตลอดจนกระทั่งพ่อ แม่ พ่อและแม่ของสามี ก็ขอเชิญด้วย คือเมื่อพระพุทธเจ้าได้เสวยแล้วเนี่ยพระองค์จะมีการเทศ ตอนที่ก่อนที่จะให้พรพระองค์ก็จะต้องมีการเทศอันนี้ก็เป็นธรรมเนียม เขาเรียกว่าอนุโมทนาเพราะฉะนั้น เมื่อพระพุทธเจ้าเสวยเสร็จแล้วพระองค์ก็แสดงธรรม เมื่อแสดงธรรมแล้ว พ่อสามีแม่สามีเนี่ยเกิดดวงตาเห็นธรรมขึ้นมาในฉับพลัน มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างแล้วได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน เมื่อพระพุทธเจ้าได้แสดงจบแล้ว ทั้งสองได้อุทานขึ้นมาว่าข้าพเจ้ามีดวงตาเห็นธรรมในครั้งนี้เพราะลูกสะใภ้แท้ๆถ้าไม่ใช่ลูกสะใภ้คนนี้แล้วไหนเลยเราจะมีดวงตาเห็นธรรม เพราะฉะนั้นข้าพเจ้าขอ ให้นางวิสาขาที่เป็นลูกสะใภ้นี่ให้กลับกลายเป็นมารดา ของข้าพเจ้าทั้งสอง เพื่อที่จะเป็นสักขีพยาน ให้นางวิสาขารีดน้ำนม แล้วทั้งสองคน ตายายก็ กินนมของนางวิสาขาถือว่านางวิสาขาเป็นแม่ เพราะฉะนั้น เรื่องของการที่ได้สำเร็จพระโสดาบันนั้น ในคัมภีร์ที่ท่านแสดงเอาไว้นางวิสาขาได้บำเพ็ญสมาธิหรือเรียกว่าบำเพ็ญภาวนาหรือเรียกว่าบำเพ็ญบารมี มาถึง500,000หมายความว่า500,000ชาตินี่ก็มากมายเหลือเกิน กว่าที่จะมาสำเร็จเพราะฉะนั้นไม่แปลกอะไร ที่มีอายุเพียง7 ขวบแล้วเธอก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันสวัสดี
สาธุ